สวัสดี ฉันชื่อพลอย ผู้ช่วยอัจฉริยะในมือถือของพลอย นั่นไง จอเปิดละ และนั่นก็พลอย เจ้าของมือถือ ทุกคนอาจสงสัยว่าฉันเป็นใคร แต่สมัยนี้โทรศัพท์ทุกเครื่องก็มีฟังก์ชันแบบพวกฉันอยู่แล้วล่ะ หน้าที่ของฉัน ฉันจะพยายามช่วยเหลือพลอย ให้พลอยสามารถเล่นโซเชียลได้อย่างปลอดภัย ผ่านการดูพฤติกรรมการเล่นสื่อของพลอย ค่ะแม่ มีอะไรหรือเปล่าคะ
พลอยกินข้าวหรือยังลูก พลอย มันสายแล้วนะลูก ไปโรงเรียนหรือยัง
กินแล้วค่ะ กำลังไปโรงเรียนเลย แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
จริงปะเนี่ย
ไม่จริงหรอกนะพลอย อย่าไปเชื่อเลย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อย่าเลย ไปดูข่าวอื่นดีกว่านะ
อืม นี่ไง น่าเชื่อถือกว่าเยอะเลย เชื่อข่าวนี้ดีกว่านะพลอย วันหลังอ่ะแกก็อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆละกัน
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ
สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียลแคมทุกคน วันนี้เราจะพากันไปทัวร์โรงเรียนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ น่าตื่นเต้นมาก
ปะไปกันเถอะ จะมีรุ่นพี่คนไหนเล่นบาสบ้างเนาะ
เราขอโทษนะ
ไม่เป็นไร วันหลังอะเดินอะไรก็หัดดูทางด้วยนะ
อืม แต่ก็ว่านะ ตัวเธอน่ะเตี้ยโง่ ดูทางไปก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดี ขวางทางคนอื่นเขาเดิน
เฮ้ยจูน แกอย่าว่าเพื่อนแรงดิ เดี๋ยวมันก็ไปฟ้องครูหรอก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเห็นนางสาวชื่อย่อจอจานชั้นม สี่ ที่แผนกแม่และเด็ก ทุกคนคิดว่าใช่ใช่ไหมคะ แน่เลยกับผู้ชายอีกคนชื่อย่อตอค่ะแฮชแท็กโรงเรียนชื่อดังย่านสี่สาม ไม่ได้การแล้วล่ะ เป็นไรวะเนี่ยทำไมเปิดไม่ได้วะค้างได้ไงอะ อะไรวะเนี่ย
พลอย คิดว่าแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรอ สร้างเฟคนิวส์ทำร้ายคนอื่นผ่านอินเทอร์เน็ต คิดให้ดี
เออจริงด้วยว่ะ โห มีแต่ข่าวเด็กโดนรถชนเพราะเสพสื่อมากเกิน เชื่อถือได้เชื่อถือได้ เราคงไม่เป็นแบบนั้นหรอกเนาะพลอย ฉันมั่นใจในตัวแก
อะไรเนี่ย ใช้เวทมนต์สร้างประเทศได้ ไม่จริงหรอกนะพลอย fake news ชัดๆโหวต for Fallen Angel หรอ น่าสนใจจังโหวตด้วยดีกว่า
ฉันภูมิใจกับแกจริงๆพลอย รู้เท่าทันสื่อเป็นสักที
ในปัจจุบันคนไทยมีการเล่นสื่อโซเชียลเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการรู้เท่าทันสื่อเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่คนไทยควรจะมี ทั้งการตรวจสอบข่าวปลอมหรือข่าวจริง และในสังคมไทย การบูลลี่กันทั้งทางวาจาและอินเทอร์เน็ต การสร้างข่าวปลอมมาทำให้คนอื่นเสียหายเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ควรทำ และสุดท้าย แม้เราจะรู้เท่าทันสื่อแล้ว เราก็อย่าประมาทและมีสติในการใช้ชีวิตในทุกๆวันอยู่เสมอ
Happy birthday, happy birthday to you.
Happy Birthday ค่ะพลอยลูก มีความสุขมาก ๆ ในวันเกิดปีนี้นะลูกนะ สุขภาพแข็งแรง เรียนหนังสือเก่ง ๆ นะคะลูก